สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ On Art Book นะคะ วันนี้นะคะนี่เลยค่ะพี่ออนจะมารีวิวนะคะ ตัวนี้เลยก็คือเป็นเอ่อของที่น้องสาวของพี่ออนเนี่ยซื้อมาฝากจากฮ่องกงนะคะ ก็คือแอบเปิดดูไปแล้วก็คือเป็นกล่องสีน้ำนะคะ แบบพกพาแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักถูกใจมาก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 เลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองใช้ไปพร้อมกับทุกๆคนเลยนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเผื่อใครแบบ อยากไปหาซื้อนะคะ ก็จะเป็นราคานะคะ Disneyland Hongkong แบบถูกใจมากเลยนะคะโหแบบว่า สุดยอดเลยน่ารักมากอ่ะเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าอันนี้เขาก็จะเป็น ปลอกรัดกล่องนะคะ ซึ่งจะเก็บไว้อย่างดีแน่นอนนะคะ เป็นลายนี้ ซึ่ง โอเค แล้วก็ตัวกล่องนะคะ โอ้ยน่ารัก สีก็น่ารัก ลายก็น่ารัก ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากนะคะนี่ <laughs> นี่ค่ะด้านหลังก็จะมีแบบว่าที่จับนะเวลาแบบ เราพกไปไหนต่อไหนนะคะ ไปวาดข้างนอกนะ เราก็ เกี่ยวนิ้วเอาไว้นะคะ อ่า นี่รอบๆนะคะ กล่อง ด้านหน้าด้านหลังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดไปพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งเปิดมานะคะก็จะมี เอ่อเหมือนกล่องสีน้ำมังโยที่พี่ออนใช้ในคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้เคยดูนะคะ พวก เอ่อระบายสีน้ำหรือว่าในคลาสเรียนออนไลน์ของพี่ออนนะคะ ก็จะมี ใช้สีน้ำเป็นกล่องๆแบบนี้อยู่นะคะอ่าเดี๋ยวเปิดมาเลยนะคะ ด้านนี้ปึ๊บอ่ามี ตัวพู่กันมาให้นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวขอใช้พู่กันที่ตัวเองชอบและถนัดนะคะ <laughs> ที่มีอยู่นะ แล้วก็นี้ก็เก็บไว้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นเอ่อสามารถเป็นจานสีได้นะคะ นี่ด้วยนะคะ จานสีอ่าแล้วก็เขาก็จะมีหุ้ม หุ้มพลาสติกมาไว้นะคะเออน่ารักอ่ะ นี่ได้ออกมาแล้วนะคะ สวยสดงดงามใหม่น่าใช้มากๆ เดี๋ยวจะลองวาด ดอกไม้นะคะ แบบง่ายๆกันดูค่ะ เอาละค่ะ ก็วาดนะคะ ดอกไม้แบบง่ายๆเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นดอกไม้แบบเบาๆนะคะ ซึ่งตอนที่ใช้สีเนี่ย พี่ออนก็รู้สึกว่า เอ่อ ตัวสีเนี่ยมีความเหมือนกับถ้าใครชอบความเข้มข้นมากนะคะ อาจจะต้องไปใช้แบบว่ายี่ห้ออื่นนะคะ ที่มีความแบบเข้มข้นมากๆ อันนี้เนี่ยเหมาะกับการใช้แบบบางเบา น่ารักน่ารัก ระบายสีแบบเบาๆนะคะ แบบว่าไม่ต้องเอ่อใช้ความสดมากนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบความแบบคือรูปบางรูปเอ่อมีความสีซีดๆนิดนึงก็จะสวยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะเอ่อใช้กล่องนี้ได้แล้วก็น่าจะถูกใจเลยนะคะ ส่วนเฉดสีนะคะ เราก็สามารถผสมได้ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็เอ่อเวลาที่วาดเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครชอบวาดดอกไม้แนวนี้นะคะ ก็จะเหมาะเลยค่ะ เพราะว่าสีเนี่ยก็คือมีค่อนข้างครบเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรูปอื่นๆที่แบบว่าเอ่อใช้สีควรจะใช้สีเยอะกว่านี้ หรือว่าเอ่อต้องใช้ความสดความแน่นของสีมากๆเนี่ย อ่าตัวนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่เรื่องของการพกพาความน่ารักต่างๆ นี่คือเต็มร้อยเลยนะคะ เพราะว่าแบบการที่เรามีกล่องสีน่ารักน่ารักหรือว่าอะไรน่ารักถูกใจเราน่าใช้อะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เราอยากวาดรูปอยากระบายสีมากขึ้นถูกต้องไหมคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนช่วยให้เราเอ่อเปิดนะคะกล่องแล้วก็ลงมือวาดรูปได้แน่นอนเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ แนวรีวิวแบบนี้นะคะ ก็สามารถดูได้ที่ playlist เอ่อ On Art Book Review ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครชอบอยากให้ทำอีกนะคะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ